สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำนะคะช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดนิทรรศการภาพวาดและนิทรรศการศิลปกรรมช้างเผือกครั้งที่ 14 เวลา 15:05 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครทรงเปิดนิทรรศการภาพวาดพฤกษศาสตร์นานาชาติครั้งที่ 2 มรดกพืชพันธุ์ธัญญาหารของชาวสุวรรณภูมิ ในการนี้พระราชทานเกียรติบัตรแก่ผู้ชนะการประกวดผลงานภาพวาดพฤกษศาสตร์รางวัลดีเด่น 5 ราย รางวัลชมเชย 6 ราย รางวัลดีเด่นระดับเยาวชนอายุ 20-25 ปี 3 ราย รางวัลชมเชยระดับเยาวชนอายุ 20-25 ปี 2 ราย และรางวัลชมเชยระดับเยาวชนอายุ 15-19 ปี 3 ราย นิทรรศการภาพวาดพฤกษศาสตร์นานาชาติครั้งที่ 2 จัดโดยมหาวิทยาลัยมหิดล สมาคมพฤกษศาสตร์ในพระบรมราชินูปถัมภ์โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี หรืออพสท.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภายใต้หัวข้อมรดกพืชพันธุ์ธัญญาหารของชาวสุวรรณภูมิสืบเนื่องจากประเทศไทยพื้นที่บริเวณเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นศูนย์กลางภูมิภาคแห่งความอุดมสมบูรณ์และได้ชื่อว่าเป็นสุวรรณภูมิหรือแผ่นดินทองมีความหลากหลายของพืชพันธุ์และสั่งสมภูมิปัญญาการคัดเลือกและเพาะปลูกพันธุ์พืชที่มีคุณค่าจึงได้นำวิวัฒนาการในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาจัดแสดงผ่านทางภาพวาดพฤกษศิลป์เพื่อกระตุ้นให้ประชาคมโลกได้รู้จักและเห็นคุณค่าของพันธุ์พืชพื้นเมืองก่อให้เกิดความตระหนักและความร่วมมือในการอนุรักษ์ความหลากหลายของพืชพันธุ์ที่งดงามและมีคุณค่าต่อไปโดยในปีนี้มีผลงานภาพวาดจัดแสดงจากศิลปินรวม 57 คน 74 ชิ้นงาน ผู้สนใจสามารถเข้าชมผลงานนิทรรศการภาพวาดพฤกษศาสตร์นานาชาติครั้งที่ 2 มรดกพืชพันธุ์ธัญญาหารของชาวสุวรรณภูมิได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 18 พฤษภาคม 2568 ณ ห้องนิทรรศการชั้น 3 ถึงชั้น 5 หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครซึ่งจะตรงกับวันสากลแห่งพฤกษศิลป์ 18 พฤษภาคม 2568 ที่ประเทศต่างๆกว่า 30 ประเทศทั่วโลกจะดำเนินการจัดกิจการขออภัยนะครับจะดำเนินการจัดนิทรรศการแสดงภาพวาดพฤกษศาสตร์ในภูมิภาคของตนเองอย่างพร้อมเพรียงกัน จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังห้องนิทรรศการชั้น 9 หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครทรงเปิดนิทรรศการศิลปกรรมช้างเผือกครั้งที่ 14 หัวข้อน้ำกับความเปลี่ยนแปลงซึ่งบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนจัดขึ้นเพื่อหาศิลปินไทยยุคใหม่ที่มีทักษะความสามารถทางศิลปะอันโดดเด่นในการสร้างสรรค์ศิลปะแบบเหมือนจริงและเป็นศิลปะรูปลักษณ์ยึดความเหมือนจริงเป็นแก่นสำคัญเพื่อให้ผลงานศิลปะเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่สำคัญในการเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจด้านศิลปะร่วมสมัยให้ขยายไปสู่การรับรู้ของสังคมในวงกว้างและเพื่อให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของน้ำเพราะน้ำเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดต่อการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตในโลกการเปลี่ยนแปลงใดๆของน้ำไม่ว่าจะเป็นทางบวกหรือทางลบย่อมจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อสิ่งมีชีวิตทั้งหลายโอกาสนี้พระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดผลงานศิลปกรรมที่ได้รับรางวัลช้างเผือกได้แก่ผลงานตะเพียนตะเพียนรางวัลชนะเลิศได้แก่ผลงาน Water World รางวัลคุณหญิงวรรณาได้แก่ผลงานธาราแห่งความงอกงามและรางวัล CEO Award ได้แก่ผลงานจุดเริ่มต้น Genesis นอกจากนี้ยังมีรางวัลรองชนะเลิศ 5 รางวัลและรางวัลชมเชย 12 รางวัล จากนั้นทอดพระเนตรผลงานศิลปกรรมโดยปีนี้มีผู้ส่งผลงานทั้งหมด 458 ชิ้นได้รับรางวัลและร่วมแสดงผลงานรวม 52 ชิ้นทั้งผลงานจิตรกรรมประติมากรรมภาพพิมพ์และสื่อผสมในแนวทางศิลปะแบบเหมือนจริงทำให้ผู้ชมเข้าถึงได้ง่ายพร้อมกับได้สัมผัสถึงอารมณ์และบริบทที่ศิลปินต้องการสื่อสารผู้สนใจสามารถเข้าชมผลงานน้ำกับความเปลี่ยนแปลงได้ถึงวันที่ 11 พฤษภาคมนี้นอกจากนี้ผลงานบางส่วนจะนำไปจัดแสดงอีกครั้งในงาน Sustainability Expo 2025 ระหว่างวันที่ 26 กันยายน ถึง 5 ตุลาคม 2568 ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เพื่อขยายผลโครงการให้ศิลปินได้มีโอกาสเผยแพร่ผลงานสู่วงกว้างขึ้นพร้อมส่งเสริมการรับรู้ถึงความสำคัญของการสร้างสมดุลโลก
องคมนตรีประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลางครั้งที่ 1/2568 ที่อาคารสำนักงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลางพร้อมด้วยพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างรองประธานร่วมประชุมคณะอนุกรรมการครั้งที่ 1/2568 และผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ มีวาระการประชุมอาทิติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในพื้นที่ภาคกลาง 16 โครงการได้รับการสนับสนุนงบประมาณแล้ว 11 โครงการอยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อม 1 โครงการคือโครงการบรรเทาอุทกภัยเพชรบุรีตอนล่างอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเพชรบุรีและที่ต้องประสานติดตามเร่งรัด 4 โครงการอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรี 2 โครงการนครนายก 1 โครงการและสระแก้ว 1 โครงการโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ราษฎรขอพระราชทานความช่วยเหลือ 16 โครงการได้รับการสนับสนุนแล้ว 11 โครงการอยู่ระหว่างเตรียมความพร้อม 4 โครงการและอยู่ระหว่างขอใช้พื้นที่รายงานสิ่งแวดล้อม 1 โครงการคือโครงการอ่างเก็บน้ำคลองตาพายอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรี การดำเนินงานโครงการต่อยอดโครงการพัฒนาลุ่มน้ำป่าสักอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดลพบุรี โครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้ขยายผลองค์ความรู้ และคุณภาพชีวิตของราษฎร 5 โครงการในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี ชลบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และประจวบคีรีขันธ์ และผลการดำเนินงานตามข้อเสนอแนะขององคมนตรี และคณะที่ปรึกษาอนุกรรมการ ตั้งแต่ปี 2561 ถึง 2567 มีการติดตามและขับเคลื่อนไป 62 ครั้ง ทำให้ดำเนินการได้อย่างต่อเนื่อง และมีการต่อยอดขยายผลการพัฒนาไปสู่ประชาชนได้อย่างกว้างขวางยิ่งขึ้น
รองประธานคณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริไปตรวจเยี่ยมโครงการกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาณเรือนจำกลางราชบุรีและมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง พลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาและรองประธานคณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาไปตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาณเรือนจำกลางราชบุรีอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีซึ่งเริ่มดำเนินโครงการตั้งแต่ปี 2554 ทั้งนี้เมื่อปี 2556 สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ได้สนองพระดำริในการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ต้องขังหญิงผ่านการสนับสนุนให้พัฒนาเรือนจำกลางราชบุรีเปลี่ยนเรือนจำต้นแบบในการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ต้องขังหญิงนำไปสู่แนวคิดในการพัฒนาเรือนจำให้เป็นเรือนจำสุขภาวะและเป็นเรือนจำต้นแบบในการดำเนินงานด้านต่างๆเกี่ยวกับผู้ต้องขังหญิงเรือนจำกลางราชบุรีได้รับคัดเลือกให้เป็นเรือนจำเฉพาะทางด้านความสามารถพิเศษโยคะลีลาปัจจุบันอยู่ระหว่างการจัดอบรมรุ่นที่ 7สำหรับแนวคิดเรือนจำสุขภาวะมีความเชื่อมโยงกับข้อกำหนดกรุงเทพและข้อกำหนดแมนเดลาเป็นแนวคิดที่มาจากการหลอมรวมความรู้ที่ได้จากการดำเนินงานผ่านกิจกรรมต่างๆในเรือนจำเพื่อพัฒนาเรือนจำให้เป็นพื้นที่เอื้ออำนวยให้ผู้ที่อยู่ในเรือนจำมีสุขภาวะที่ดีได้รับการพัฒนาทั้งทางร่างกายและจิตใจนำความรู้ที่ได้จากการฝึกอาชีพไปประยุกต์ใช้พัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้นทั้งขณะที่อยู่ในเรือนจำและภายหลังพ้นโทษปัจจุบันมีสถานประกอบการในจังหวัดราชบุรี 9 แห่งรับผู้ต้องขังพ้นโทษเข้าทำงานเป็นการให้โอกาสผู้ที่เคยก้าวพลาดได้ใช้ความรู้ความสามารถที่ผ่านการฝึกอบรมอาชีพในโครงการไปประกอบอาชีพสุจริตหารายได้เลี้ยงดูตนเองและครอบครัวโดยไม่หวนกลับไปกระทำผิดซ้ำพร้อมกันนี้เยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ในโครงการกำลังใจและการฝึกอาชีพเช่นชงกาแฟเครื่องดื่มอาหารว่างและร้านอาหารนวดแผนไทยและพยากรณ์ไพ่ยิปซีปัจจุบันมีคนต้นแบบ 9 คนที่นำความรู้จากการฝึกอบรมอาชีพในโครงการกำลังใจไปประกอบอาชีพหลังพ้นโทษเช่นพนักงานธุรการบริษัทเอกชนพนักงานนวดแผนไทยในต่างประเทศรวมถึงขายอาหารและเครื่องดื่ม จากนั้นไปตรวจเยี่ยมมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงอำเภอจอมบึงตามโครงการกำลังใจโดยมหาวิทยาลัยได้เข้าไปอบรมส่งเสริมและฟื้นฟูการฝึกวิชาชีพแก่ผู้ต้องขังหญิงในเรือนจำกลางราชบุรีผ่านโครงการคืนคนดีเช่นสอนการทำกล้วยเบรกแตกการจัดดอกไม้เพื่อประกอบอาชีพและการทำยาดมสมุนไพรตราอิสระพร้อมลงพื้นที่เยี่ยมบ้านคนต้นแบบที่เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวสร้างรายได้เลี้ยงตนเองและครอบครัวอย่างยั่งยืน
มูลนิธิชัยพัฒนามอบเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 แก่ทหารผ่านศึกนอกประจำการในจังหวัดสุรินทร์ ที่หอประชุมสโมสรค่ายวีรวัฒน์โยธินมณฑลทหารบกที่ 25 อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ นายสุวัจน์จิราพันธ์รองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธานในพิธีมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 จำนวน 180 กิโลกรัม แก่ทหารผ่านศึกนอกประจำการสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตสุรินทร์จำนวน 1 คน ครอบคลุมพื้นที่นา 12 ไร่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระราชดำริให้มูลนิธิชัยพัฒนา ผลิตพันธุ์ข้าวในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อสำรองไว้เป็นพันธุ์ข้าวพระราชทานแก่ราษฎรที่ประสบภัยพิบัติ ต่อมาปี 2556 มูลนิธิได้จัดตั้งศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริ จังหวัดสุรินทร์ขึ้น เพื่อผลิตข้าวพันธุ์หอมมะลิ 105 เป็นพันธุ์ข้าวพระราชทาน มีชุมชนเข้าร่วมโครงการผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทาน ในจังหวัดสุรินทร์ มีเกษตรกร 11 กลุ่มใน 6 อำเภอ จังหวัดบุรีรัมย์มีเกษตรกรในอำเภอลำปลายมาศ 1 กลุ่ม และจังหวัดศรีสะเกษมีเกษตรกรในอำเภอราศีสไลย 1 คน
ขอเชิญชวนประชาชนร่วมในพิธีปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์เนื่องในวันวิสาขบูชา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานต้นพระศรีมหาโพธิ์เพื่อเชิญไปปลูกในพื้นที่ 77 จังหวัดพร้อมกันทั่วประเทศเนื่องในวันวิสาขบูชาโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามพระศรีมหาโพธิ์ที่จะทรงปลูกในวันวิสาขบูชาวันที่ 11 พฤษภาคม 2568 ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตว่าพระศรีมหาโพธิญาลงกรณ์มีความหมายว่าพระศรีมหาโพธิ์อันงดงามด้วยพระปัญญาตรัสรู้ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานต้นพระศรีมหาโพธิ์เพื่อเชิญไปปลูกในพื้นที่ 77 จังหวัดพร้อมกันทั่วประเทศและพระราชทานนามว่าพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรมีความหมายว่าพระศรีมหาโพธิ์พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเลิกการปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรในวันวิสาขบูชาซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 เวลา 9:29 น.พร้อมกันทุกจังหวัดทั่วประเทศณ สถานที่ที่จังหวัดพิจารณาตามความเหมาะสมได้แก่วัดศาสนสถานสวนสาธารณะและสถานที่อื่นๆรวมทั้งพระราชทานวิดิทัศน์ธรรมนาววังธรรมพระราชทานเนื่องในวันวิสาขบูชาเพื่อเผยแพร่ในพิธีดังกล่าวด้วยขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทั่วทุกภูมิภาคทั่วประเทศเข้าร่วมในพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองโดยพร้อมเพรียงกันดูรายละเอียดของสถานที่ที่จังหวัดต่างๆจัดพิธีได้ในเว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th